ทัศนศึกษาโรงคั่วกาแฟวันนี้เราอยู่กันที่ Ports Coffee ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ย่านท่าเตียนเนาะ ก็นอกจากที่ Ports Coffee เนี่ยเขาจะมีร้านกาแฟสวยๆแล้วเดี๋ยวเขายังมีโรงคั่วกาแฟเป็นของตัวเองด้วย ใช่
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่า ไปเลย
ใช่ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้าน Ports Coffee แล้วค่ะ เย้ ให้พี่เจ้าของร้านแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับ ชื่อพี่พลนะครับจากร้าน Ports Coffee ครับ
พี่พลเปิดร้านพอร์ตมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้เปิดมาประมาณสามปีครึ่งแล้วครับ แต่ว่าโรงคั่วเพิ่งเปิดมายังไม่ถึงปีเลย ก็เพิ่งเปิดเมื่อตอนต้นปีนี้เอง
ทำไมพี่พลถึงเลือกที่จะคั่วกาแฟใช้เอง
อ่าเหตุผลที่คั่วกาแฟใช้เองเพราะว่าหนึ่งคือเหมือนเราก็สามารถคุม quality ของกาแฟในร้านเราเองได้ด้วย แล้วก็สามารถ ในเชิงระยะยาวเราสามารถคุมต้นทุนของกาแฟเราได้ด้วย
อืมแล้วที่ร้านใช้กาแฟอะไรบ้างครับ
ใช่ ก็จริงๆหลักๆกาแฟของเราอะกาแฟหลักๆมันจะมีอยู่สองสายพันธุ์เนาะเป็นอาราบิก้ากับโรบัสต้า
ครับ
ซึ่งเราอาจจะใช้เป็นอาราบิก้าหมดเลยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกาแฟนอก
อืม
อืม
ใช่นำเข้ามาจากหลักๆที่เอามาเยอะจะมีบราซิล
อ่า
มีประเทศเพื่อนบ้านก็คืออย่างกาแฟลาวแล้วก็จะมีจากฝั่งโทนตะวันตะวันตกหน่อยก็จะมีพวกเอธิโอเปียมีเคนยาโคลัมเบีย
อ่า อ่าอ่า
ใช่มีคอสตาริกาอะไรประมาณนี้แล้วก็
อ่า
อีกอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรามีเมล็ดไทยด้วยซึ่งเราก็สนับสนุนเกษตรกรไทยด้วยครับ
อ่า
อืมดี
ใช่
อย่างอย่างวันหนึ่งเนี่ยใช้กาแฟเยอะไหมครับแบบว่าคั่วเยอะไหมแล้วก็มีการใช้เยอะไหม
มาก
ก็จริงๆถ้าเฉลี่ย เดือนหนึ่งเราจะคั่วอยู่ประมาณครึ่งตัน
โอ้
ใช่เพราะว่าเราอาจจะมีคั่วใช้เองด้วยแล้วเราก็จะมีคั่วส่งให้กับร้านกาแฟต่างๆในกรุงเทพด้วยแล้วก็ทางนอกกรุงเทพด้วยประมาณนี้
อืม อ่า อ่า
ใช่
ก็โอ้โหครึ่งตันก็เยอะมาก
เยอะเอาวันนี้ที่เราจะมาดูการคั่วกันเนี่ยวันนี้พี่พลคั่วอะไรคะ
ใช่วันนี้ก็เราจะคั่วกาแฟ House Blend ของทางร้านซึ่ง House Blend ของเราเนี่ยจะมีคอนเซปต์ก็คือเป็นกาแฟที่จะเป็นกาแฟคั่วกลางเนาะสามารถทานได้ง่ายแล้วก็ทุกคนทุกวัยสามารถเข้าถึงได้
อืม
ใช่จะเป็นกาแฟที่มีรสชาติที่ออกเป็นโทนช็อกโกแลต nutty ครับจะทานง่ายๆก็วันนี้เราจะมาสาธิตการคั่วให้ดูใช่เป็น
อ่า
เย้
พิเศษเลย
เดี๋ยวเราไปดูตอนคั่วกันดีกว่า เย้
ก็อันนี้จะเป็นขั้นตอนการ warm เตาครับก็ก่อนที่เราจะคั่วเหมือนเราจะต้องอ่าทำให้เตาเขาอะเหมือนมีความร้อนก่อนก็คือเหมือนกับการอบขนมหรือทำอาหารอะไรประมาณนี้ครับความพิเศษของเครื่องคั่วตัวเนี้ยเขาอะ ก็ จะให้พลังงานโดยโดยการใช้แก๊ส ตรงนี้ในการให้พลังงานก็หลักๆเครื่องตัวนี้มันจะมันจะมีปรับพลังงานได้สามแบบ drum speed drum speed อันนี้มันก็คือความเร็วของการหมุนตัวตัว drum ในเครื่องคั่วกาแฟถ้าเกิดเราส่องไฟเข้าไปเห็นว่าจริงๆข้างในมันกำลังจะหมุนอยู่ drum speed คือมันจะทำให้เหมือนกาแฟแต่ละเม็ดอะครับมันมันคั่วได้สุกค่อนข้างเท่ากันแล้วก็เหมือนเวลาเราทำกับข้าวเวลาเราผัดข้าวอะเรามีการยกกระทะเขาใช่ไหมก็คือเป็นหลักการเดียวกันของการหมุน ส่วน airflow airflow ตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นการที่การที่ทำให้มีการดูดอากาศออกไปข้างนอกเครื่องซึ่งมันจะดูดอากาศด้วยผ่าน blower ตัวนี้ เหมือนเวลาสมมุติว่าเราคั่วไปช่วงหนึ่งอ่ะกาแฟมันจะมีมันจะมีการเกิดควันขึ้นมาซึ่งเราจะต้องดูด airflow ตัวเนี้ยออกไปไม่งั้นกาแฟมันจะมีกลิ่นแบบติด smoke ใช่ ส่วน burner burner ตัวนี้เราสามารถปรับได้ก็คือเราจะเลือกความแรงของไฟตรงแก๊สได้ตามที่เราต้องการ ใช่แต่ว่าตอนนี้เราปรับไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่เพราะว่าตอนนี้เรากำลัง warm เตาอยู่เราอยากให้เตาของเรามีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสองร้อยองศา ก่อนคั่วเราก็จะพักกาแฟไว้บนนี้ก่อนใช่พอได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วเราค่อยปล่อยกาแฟลงไปในเตา แล้วก็ตอนแรกเราจะตั้งอ่า burner อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ตอนนี้เราจะเริ่มคั่วแล้วเราอาจจะใช้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้อุณหภูมิที่ประมาณสองร้อยสิบ กาแฟลงไปมันก็จะเข้าไปเอง ตัวนี้ก็จะเป็นกราฟที่เราจะใช้โปรแกรมในการ ในการดูว่า แต่ละช่วงของการคั่วกาแฟเราจะสามารถ create มันออกมายังไงได้บ้างก็จะเป็นตัวช่วยสำหรับเครื่องคั่วสมัยใหม่มันก็จะมีมันจะมีโปรแกรมตัวนี้ทำให้เราสามารถคั่วได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวเวลาเวลามันคั่วไปเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ก็จะเอาออกมาให้ดูเป็นแบบแต่ละช่วงแต่ละช่วงซึ่งเวลาการคั่วมันจะอยู่ที่ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดนาที ต่อรอบหนึ่งช่วงแรกมันจะเป็นช่วงการไล่ความชื้นของกาแฟออกไป พอมันไล่ความชื้นปุ๊บสีเขาจะเริ่มเปลี่ยนแล้วมันจะกลายเป็นสีแบบออกเหลืองๆหน่อยอันนี้คือสีกาแฟที่เริ่มจะเป็น การคั่วเนี่ยคือมันจะแบ่งออกเป็นสามช่วงด้วยกันช่วงแรกก็คือเป็นการไล่ความชื้นของกาแฟออกไป พอมันไล่ความชื้นได้ได้ถึงจุดหนึ่งปุ๊บช่วงที่สองอาจจะเป็นการช่วงเป็นช่วงการสร้างน้ำตาลของกาแฟครับเพราะว่ากาแฟมันเป็นส่วนผสมของ คาร์โบไฮเดรตหรือแป้งนี่เองทำปฏิกิริยาจากตัวแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลซึ่งกาแฟเวลามันจะหวานไม่หวานนะมันก็คือจะอยู่ในอยู่ที่ช่วงนี้แหละคือเราจะทำให้ช่วงนี้มันพอดีจะไม่ยืดเกินไป หลังพอช่วงที่สามเนี่ยเราก็กำหนดไว้ว่าเราอยากจะคั่วกาแฟเป็นคั่วอ่อนหรือคั่วกลางหรือคั่วเข้มถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากได้คั่วอ่อนเราก็อาจจะ drop กาแฟออกมาหลังจากที่ first crack เลยก็ได้หรือว่าถ้าเราอยากได้คั่วกลางเราก็ต้อง develop เขาไปอีกนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้คั่วเข้มเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า second crack พอ second crack หลังจาก second crack ไปมันจะเป็นคั่วเข้มแล้วใช่แต่ว่าวันนี้แผนของเราคือเราจะคั่วกลาง ตามคอนเซ็ปต์ที่เราบอกว่าเราอยากจะให้กาแฟเป็นกาแฟที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายทานง่ายครับแบบบางคนเขาอาจจะไม่ชอบกินกาแฟ fruity ไม่ชอบกินเปรี้ยวมากตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ตอนนี้เราจะปรับอุณหภูมิลง นิดนึงแล้วเราก็จะปรับการ speed ให้เร็วขึ้น เหตุผลที่เราลดอุณหภูมิลงช่วงหลังจากที่ไล่ความชื้นออกไปเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะยืดช่วงที่สองออกมาให้ได้เยอะขึ้นเพื่อเราอยากทำให้กาแฟมีน้ำตาลที่ค่อนข้างเยอะเวลากดช็อตออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างหวาน กาแฟของเขาก็จะเริ่ม มีความเหลืองมากขึ้น แล้วก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลในอีกไม่ช้า สองเส้นเนี่ยมันจะบอกอะไรเราบ้างคือกาแฟมันอะ พอเหมือนเรา drop กาแฟลงไปใช่ไหมกาแฟจากอุณหภูมิห้องอย่างเงี้ย จากในเตาตอนแรกเรา drop กาแฟที่สองร้อยองศาใช่ไหมครับพอเราใส่กาแฟเข้าไปในเตาปุ๊บเตาอ่ะมันจะเย็นลง เพราะฉะนั้นอุณหภูมิในเตามันจะตก แต่พอถึงจุดหนึ่งอ่ะอุณหภูมิอ่ะมันก็จะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับอันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิของเตาอันนี้จะเป็นอุณหภูมิของตัวเมล็ดกาแฟ เนี่ยมันก็จะขึ้นไล่ตามไปอย่างช่วงแรกเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นช่วงการไล่ความชื้นออก ใช่แล้วตอนนี้มันจะอยู่ในช่วงที่สองช่วงที่สองก็คือเป็นการสร้างน้ำตาลในกาแฟ จะเห็นว่าเส้นเส้นตัวนี้เราอาจจะพยายามลดลดพลังงานลง เพื่อให้ มันยืดช่วงนี้มากขึ้น ตอนนี้มันจะอาจจะเป็นเริ่มช่วงที่มีการเกิดควันแล้วเราก็จะปรับ airflow ขึ้นนิดนึง เพื่อให้มันมีอากาศหมุนเวียนในเตามากขึ้น แล้วก็ช่วงนี้จะกำลังใกล้เข้าช่วงที่สามของการคั่วกาแฟคือเขาเรียกว่า first crack first crack อ่ะเราจะรู้ได้ยังไงก็คือมันจะมีเสียง การแตกของตัวเมล็ดกาแฟออกจะเหมือนการทำป๊อปคอร์นเนี่ยมันจะเริ่มมีเสียงแล้วเบาๆแบบแป๊ะๆนิดนึง แล้วพอเราได้กาแฟที่ต้องการแล้วเราจะเปิดเครื่องดูดควันตรงนี้เครื่องดูด เพื่อทำให้กาแฟมันนอกรสชาติไปอยู่ที่อุณหภูมินั้น คั่วกาแฟเสร็จแล้วครับเราจะต้องรีบเอาเขาลงมาเพื่อที่จะได้รสชาติทำให้กาแฟอุณหภูมิมันเย็นลงโดยเร็วที่สุดเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีเครื่องที่ทำให้มันเย็นขึ้นเนี่ยกาแฟมันจะ develop ตัวเองไปเรื่อยๆทำให้มันเข้มเกินไปใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องน็อกน็อกเขาไว้ ด้วยกาแฟมันจะเป็น ผลผลิตทางการเกษตรนะครับมันจะมี มันจะมีบางเมล็ดที่เป็น defect ใช่เราก็ต้องคัดออกอย่างอันนี้มันจะเป็นกลวงๆข้างใน เราก็ต้องเอาออก ใช่ ซึ่งกาแฟหลังจากที่คั่วแล้วเนี่ยเรา เราจะยังไม่ใช้โดยทันทีเพราะว่า กาแฟมันจะมี มันจะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ครับเราจะต้องให้เขา degas degas ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ออกไปแล้วเราค่อยนำไปใช้ด้วยการ degas เนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก่อนใช้เพื่อให้กาแฟมีรสชาติที่ดี อย่างกาแฟพวกนี้ครับจะเป็นกาแฟที่เราคั่วไว้แล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อน ซึ่งไอตัวนี้ก็คือสามารถพร้อมใช้งานแล้ว กาแฟที่ degas เสร็จแล้วมันจะเป็นกาแฟที่มีรสชาติมีอโรมาและมีกลิ่นที่ค่อนข้าง ถึงจุดหนึ่งแล้วทีนี้เราก็จะสามารถเอาไปใช้ที่ร้านได้ กาแฟพวกนี้จะเป็นเขาเรียกว่ากาแฟ Everyday Coffee ละกันจะเป็นเกรด Commercial ซึ่งเราจะเป็นคั่วกลางทั้งหมดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกาแฟคั่วอ่อนของเราที่มันมีรสชาติของผลไม้ ตัวนี้เราจะเป็นกาแฟคั่วอ่อน ซึ่งกลิ่นอ่ะมันก็จะเป็นคนละโทนกับตัวนั้นเลยตัวนั้นจะออกเป็นโทน nutty ช็อกโกแลตใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้จะออกเป็นโทนผลไม้ครับ เมล็ดเขาก็จะแตกต่างกันสีจะอ่อนกว่าแล้วก็มีกลิ่นที่หอมกว่า มันจะเป็นเอธิโอเปีย อย่างตัวนี้เป็นคอสตาริกา กาแฟแต่ละที่แต่ละแหล่งปลูกเมล็ดจะไม่เหมือนกันแต่ละสายพันธุ์ก็เมล็ดจะไม่เหมือนกันเหมือนกันครับ ก็จะออกเป็นโทนพวกผลไม้ floral อย่างนี้ เมล็ดเขาก็จะมีความสวยกว่า
วันนี้ทัศนศึกษาโรงคั่วกาแฟก็ต้องขอบคุณพี่พลมากๆนะคะที่ให้ความรู้วันนี้
อ๋อครับยินดีครับผม ครับยินดีมากๆครับ
ก็อยากให้พี่พลฝากร้านหน่อยดีกว่า
ได้ก็ตอนนี้ร้าน Ports Coffee นะครับจะมีอยู่สาขาเดียวเลยก็คืออยู่ที่ท่าเตียนครับผมก็สามารถลงที่สถานี เอ็ม อาร์ ที สนามชัยได้ครับผมออกทางออกมิวเซียมสยามเลยก็นอกจากจะมาทานกาแฟแล้วเนี่ยก็แถวๆนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะใช่ก็แวะมาหากันได้ครับผมจะเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธนะครับเปิดเวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็นครับ
สำหรับวันนี้ทัศนศึกษาโรงคั่วกาแฟก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย